ลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่เราเห็นบนเนินเขาอันนั้นคือมหาวิหารเซนต์วิตัส นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนั่นนะครับ Prague Castle จะมีโดมสองโดมอยู่ เขียวๆนะตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวเลยไปเที่ยวกันข้างบนนั้น เดี๋ยวเราลอดอุโมงค์ไปนะครับออกไปทะลุอุโมงค์ไปฝั่งโน้นแล้วอีกสักครู่หนึ่งเราก็ถึงแล้วครับแป๊บเดียวครับ
รถรถรถรางสวยดีอ่ะ สวยนะ สวยสวยนะ
รถรางที่กรุงปรากนะครับ ประเทศ สาธารณรัฐเช็ก รถรางที่ พานักท่องเที่ยวขึ้นมาบนเขานะครับ แล้วก็จะไปเดินดูพวกปราสาทพวกอะไรต่างๆ
เป็นพวกไร้บ้านนั่งกินเบียร์อยู่ข้างถนน
<laughs>
นี่อันนี้อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้กล้องเนี่ยกล้อง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มี ในหนึ่งศูนย์
ใช่ครับท่านครับเรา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 ไม่บล็อกถนนนะครับขยับขยับข้างบนครับ
พี่ขึ้นมาครับ
ดูแล้วไม่เหมือน
อธิบายด้วยสิมันคืออะไร
โอ้จะถามผมทำไมอ่ะ
เอาเอาเอาเขาแจกมายังไงก็เอาไปตามนั้น
ผมไม่ได้ไกด์ถ้าผมรู้เรื่องเนี่ยเขาจะจ้างไกด์ทำไม
เออ นั่นสิอ๋อเป็นบัตรผ่านเข้าไปชมปราสาทแค่นั้นเอง
เออ เห็นไหม ใช่แค่นั้นนะเขาไปไหนก็ไป
เออพวกลูกหาบอะนะ
เออ
<laughs> เป็นตั๋วเข้าชมปราสาทนะครับ
สวย อันนี้ภาพ เขาถ่ายสวยมาก
เอาเนี่ยพี่ส่องเข้าไปเลย ส่องไปเลยเหรอ เอาเอาแบบตั้งๆนะ เดี๋ยวไปเอาเอาท่องเที่ยว ไอ้มันยึดกลางสงขลาใหญ่ขนาดนี้ป่ะ ไม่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 
I'm Jewish. It didn't stop. It didn't stop a thing. He was a figurehead.
So what happened after he was killed? They killed a lot of.
Oh, they, I don't know how many hundreds of
Hundreds of.
A. To czy tam coś takiego?
Nee, mit Sicherheit nicht. Tak to je ono.
神佛，哎，神佛，哎，我这个佛堂啊，上边我从相信他造不出一座，哎，
รูปหนึ่งก็ดีนะผมว่าสวยๆอ่า เดี๋ยวไปดู เป็นอาคารที่ประธานาธิบดีที่เขา จะ ส่งมอบอำนาจกันนะครับเขาก็จะมาสาบานตนกันที่ อาคารหลังนี้นะครับแล้วก็ จะออกไป กล่าวปราศัยกันที่บริเวณ ด้านหน้านะครับเป็นระเบียงด้านหน้า เป็นมงกุฎของกษัตริย์นะครับแต่ว่า เป็นมงกุฎจำลองนะครับเป็นมงกุฎจำลองไม่ใช่ของจริงนะครับ ของจริงจะเก็บไว้ที่โบสถ์ จะเป็นมงกุฎแล้วก็ ไม้กระทานะครับ เป็น ของกษัตริย์แต่เป็นการจำลองมานะครับ เป็นที่ประทับของกษัตริย์ สมัยก่อนนะครับ ก็จะอนุรักษ์เก็บไว้สวยงามมากครับ อ่านี่ก็จะเป็นกลุ่มอพยพมาจากเทือกเขาอันไตนะครับ กลุ่มอพยพมานั่งรอ
นี่คือสี่สถาปัตยกรรมสี่วัฒนธรรมเลยนะครับโรมาเนสบาร็อกร็อกโคโคโกธิก
สถาปัตยกรรมสี่ สมัย เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับอยู่ในชุมชนสมัยก่อนเป็น บ้านพักของทหารม้าตอนนี้เขาก็ดัดแปลงมาเป็น ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ก็เป็น บ้านหลังเล็กๆก็จะมีของขายทุกหลังนะครับก็แล้วแต่ว่าจะขายอะไรนะครับ แต่คนค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้ ก็เป็นห้องเล็กๆเหมือนกับบ้านพักก็ไม่ใช่สมัยก่อนก็เป็นบ้านพักนะครับบ้านพักของทหารม้า นี่ก็ดัดแปลงมาเป็น ที่ขายของที่ระลึกนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากนะครับการเข้ามาในจุดที่จะขายของที่ระลึกนี้ก็ จะต้องมีตั๋วเข้ามาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขายของที่ระลึก ตอนนี้ก็มี นางแบบก็เราสองคนเดินเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก รู้สึกว่าเดินมาเจ็ดร้านแล้วไม่เสียเงินสักบาท ซื้อก็ไม่ซื้อ
รับชมอย่างเดียว
รับชมอย่างเดียวดูนะครับ ของที่ระลึก คนขายท่าทางจะหิวนะครับ ตอนนี้กำลังกินขนมปังอยู่ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือห้องเบอร์สิบแปดนะครับบ้านพักทหารม้า
Thank you.
Thank you, bye bye.
มีตัวขี่ม้า
โอ้นี่เป็นเป็นหมากรุกเป็นหมากรุก
ใช่
ทั้งชุดเลย แปดพันสอง คูณได้สองจุดห้าพี่
สวยงามมาก
คูณได้สองจุด
เป็นกล่อง
อ๋อมาสุดยอด
ยืนกระโดดก็ได้ นะ จัดม้าได้ยืนกระโดดม้า ก็ ยกขาหน่อย
ไม่ทำอะไรกูนั่งคนเดียวเลย โป้ง พี่โป้งหันหน้ามาหน่อย
เลือกวิวได้ยังไง
มุมนี้ครับพี่น้องครับมุมนี้ครับพี่น้องครับ
นี้ครับ
พี่น้องต้องเลือกมุมได้แบบที่สุดยอด
เป็นภาพถ่ายมุมสูงจาก เมืองปรากนะครับ สาธารณรัฐเช็กสวยมาก ได้ได้ได้ จัดให้หล่อๆ
У тебя был город строили, да? У тебя город. Вокруг города у тебя была стена такая. И города делали обычно на горе.
นี่ เดี๋ยว มีมีเจอหน้าเดชน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมณเดชน์ครับเป็นน้าของไอเดชมันครับ
น้าไอเดชนะไม่ใช่น้าเดชน์
โอ้โห สวยมากเลยเห็นสะพานด้วย เยี่ยมมาก มีสะพงสะพานอยู่ข้างหลัง
ทีนี้